A jolt and then you'll die.
สำหรับคนที่กำลังหาร้านเติมเกม NinoKuni CrossWorlds ในราคาถูกนะครับผม ผมขอแนะนำร้าน Over Top Up เลยนะครับ ร้านนี้รับเติมทุกแพ็คของ NinoKuni เลยนะครับผม ถ้าสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับกลับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวสายฟรีพลัง เก้าแสน กันนะครับผมว่าเขาเล่นยังไงนะ ต้องบอกก่อนว่าสายฟรีที่ผมหมายถึงเนี่ยเขาฟรีจริงๆนะครับฟรีจริงๆแบบไม่เคยเติมเลยสักบาทหนึ่งครับสามสิบห้าบาท หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ไม่เคยแลกเลยนะครับเอเทอร์ไลท์เทอร์ไลท์เนี่ยไม่เคยไปยุ่งเลยนะ เห็นไหมสังเกตดูว่ามาเบรก เอ็ม บี เอ็กซ์ Wallet เนี่ยยังไม่ผูกเลยครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย อันดับแรกเนี่ยต้องขอบคุณคุณปีเตอร์ก่อนนะครับผม คุณปีเตอร์เนี่ยทักเพจมาหาผมว่าเออผมมีตัวให้พี่ไข่นุ้ยรีวิวเนี่ยสนใจไหมนี่เลยครับผมก็คือตัวนี้เลยต้องขอบคุณนะครับคุณปีเตอร์นะฮะ พลังของตัวละครนี้ที่เป็นสายฟรีนะครับคือ เก้าแสนห้าพัน เลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับผมว่าสายฟรีจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวหลายคนสงสัยว่านี่แพ็กเกจอะไรเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่สามสิบห้าบาทยังไม่เคยเติมเลยครับผมเห็นไหมแพ็คกระเป๋าสามสิบห้าบาทยังไม่เคยเติมเลยเพื่อนๆโอ้สุดยอดไปเลยนะครับแพ็คทุกอย่างยังอยู่ครบแบบว่าเกลี้ยงเลยนะฮะ ไอ ดี โคตรสะอาดเลยนะครับผมนี่แหละที่เขาเรียกว่าสายฟรีของจริงนะฮะแล้วมาดูข้างนอกกันนะครับผมนี่ตรงนี้ก็ อย่างที่ผมบอกไปว่ามาเบรกยังไม่ผูกเลยนะครับผมถ้าเราไม่ผูกมาเบรกเนี่ยก็หมายความว่าเราไม่สามารถอ่าแลกเปลี่ยนเหรียญ เอ็น เค ที หรือว่าเหรียญ เอ็น เค เอ ได้เลยเห็นไหมเอเทอร์ไลท์ยังมีเลยนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย เอเทอร์ไลท์เลยนะโคตรเยอะเลยนะครับสายฟรีจริงๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูของสวมใส่กันดีกว่านะครับผมว่า ซี พี เก้าแสนเนี่ยสายฟรีเขาใส่อะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยดาบนะครับผมดาบโอ้โห ดาบไฟนะครับดาบไฟเป็นขัดแปดแล้วนะครับบวกสิบเก้าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทั้งตัวตอนนี้นะไม่มีชิ้นไหนที่บวกยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าวันไหนที่บวกยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมบอกเลยว่าล้านขึ้นแน่นอนนะครับ ไอ ดี นี้ยังไงก็ล้านแน่นอนนะครับนี่ชิ้นแรกก็จะเป็นดาบไฟขัดแปดบวกสิบเก้านะครับผมอัญมณีก็ตามนี้เลยนะฮะ โอ้ใช้ได้นะฮะ โอ้นี่ก็ขัดเก้าแล้วนะครับถือว่าดวงดีพอสมควรเลยนะครับผมเพราะไม่เคยเปิดกาชาครับอย่างเดียวเนี่ยถือว่าดวงดีมากๆเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นขัดหกนะครับบวกสิบเจ็ดเหมือนกันแต่ว่าผมว่าอีกไม่นานหรอกน่าจะบวกยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่เกราะเนี่ยใช้เป็นเกราะแดงบวกสิบแปดนะครับผมอัญมณีก็เลเวลห้าหมดเลยเนาะ เท้าเนี่ยจะยังใช้เป็นเท้าสามดาวนะครับแต่ว่าเท้าสามดาวเนี่ยผมว่ามันใช้ได้นะครับเพราะว่ามันบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะอ่าขัดสิบนะครับหกดาวบวกสิบสามนะครับ มือมือเพิ่มแม่นยำนะครับผมตรงนี้ก็มีประโยชน์เช่นกันนะครับนี่ใช้ได้ครับผมห้าดาวนะครับตรงนี้ยังไม่ได้หกดาวนะเอออาจจะรอมือชิ้นใหม่อยู่ก็ได้นะครับตรงนี้นะขัดสิบบวกสามสิบสามนะครับ โอ้รัดเกล้านะครับขัดสามเท่าผมเลยนะ <laughs> บวกสิบเก้าแล้วนะครับตรงนี้ก็ใกล้เคียงแล้วอ่ะอัญมณีก็ตามนี้เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นประดับนะครับใส่เป็นแหวนที่คอมโบกับซุยริวนะครับนี่หิมะกัดแรงขึ้นบวกยี่สิบเลยนะโอ้ยนี่คือดวงดีมากนะครับ โอ้ต่างหูเนทรัมด้วยไม่ธรรมดาจริงๆตามนี้เลยนะฮะ บวกสิบห้านะครับส่วนสร้อยเนี่ยใส่เป็นอู้สร้อยพิษขัดเจ็ดเลยเหรอเอาจริงอ่ะขนาดตัวผมเนี่ยยังไม่ขัดเจ็ดเลยครับ <laughs> อันนี้คือเอาเรื่องนะแสดงว่าดวงดีพอสมควรเลยนะครับผม ไอ ดี นี้เนาะอุ้ยในตัวมีดาบมืดพื้นฟ้าด้วยนะครับผมบวกสิบหกนะฮะตรงนี้น่าจะเอาไว้ฟาร์มได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่ามันเพิ่มอัตรา crit เข้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อให้ไม่ขัดมันก็ยังใช้ได้นะครับผมตรงนี้นะถือว่า ไอ ดี ที่ดวงดีพอสมควรเลยนะฮะ โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยผมว่าถ้ายี่สิบเอ็ดทุกชิ้นนะครับผมผมว่านะชิ้นหนึ่งตีไว้สักหมื่นหนึ่งอ่ะเฉลี่ยนะเฉลี่ยนะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งแสนเพิ่มอีกประมาณแสนผมว่า ซี พี หนึ่งล้านชัวร์ๆนะครับผมถ้าตีบวกยี่สิบเอ็ดทุกชิ้นนะ ไอ ดี นี้นะครับโอ้มีสร้อยน้ำขัดหนึ่งด้วย <laughs> ดวงดีมากๆครับผมอันนี้ไม่ใช่ดวงดีธรรมดานะดวงดีมากโอ้โห โอ้ยดีนี้มากับดวงจริงนะครับมาดู Emergent กันบ้างนะครับผมว่า Emergent ที่เพื่อนๆมีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะอ๋อมีพื้นฐานนะครับซุยริวอ่า โอโรโบรอสพอกพังนะครับผมนี่มีโทโกโทโกขัดหกนะครับสายฟรีขัดหกแล้วผมสายเติมขัดแปดนะครับโอ้โหสุดยอด มีมอนเตเลออนด้วย ไอ้ยาสุดยอดครับผมโอ้โห ถือว่าสัตว์เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับมอนเตเลออนน่ะโอ้โหผมโคตรอยากได้เลยว่ะเพื่อน โอ้ดูของเล่นดิแสดงว่าดวงดีมากๆเลยนะครับไอดีนี้โอ้โหของเล่นสีดาวหมดแล้วสุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้อันนี้ต้องยอมเลยนะครับ สุดยอดจริงๆคือไม่ใช่เยอะแค่ ซี พี นะครับ <laughs> คือตัวตัว Emergent หรือว่าของเนี่ยก็ดีตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่พาหนะกันบ้างนะครับผมอ่าพาหนะตอนนี้ของคุณปีเตอร์ก็จะมีแค่สามตัวนะครับผมมีมีน้องแมวนะครับผมน้องแมวแล้วก็ Wing Glider นะฮะแล้วก็ตัวอ่าหุ่นยนต์กิลเลยนะครับตอนนี้น้องแมวเนี่ยใส่ของตกแต่งอะไรบ้างนะครับมาดูนะโอ้เพิ่งสามดาวสองชิ้นแล้วก็สองดาวหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า Wing Glider เหมือนกันครับผมยังไม่เยอะเลยเนาะ อ่าแสดงว่ายังดัน ซี พี ได้อีกเยอะเลยนะครับในอนาคตนะนี่เพราะว่าเอาจริงแล้วเราสามารถดัน ซี พี ตรงส่วนนี้ได้เยอะมากเลยนะครับผมดันรวมๆไปแต่ผมเป็นสายเติมนะผมดันได้เป็นแสนเลยนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็จะสามารถดัน ซี พี ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับยังขาดพวกยักษ์เนาะที่ยังไม่มีนะครับแล้วก็ดิงโก้เนาะที่สายฟรีมีได้นะฮะมียักษ์กับอีกดิงโก้นะครับอ่าตรงนี้ก็สามารถดันได้อีกนะครับผมอีกอย่างก็คือการเล่นตัวรองนะครับผมเห็นไหม สังเกตว่าตัวรองคุณปีเตอร์เนี่ยหกสิบไปสองตัวแล้วนะครับผมแต่ว่าอีกสองตัวยังไม่หกสิบถ้าเกิดว่าสองตัวนี้หกสิบก็ทรัพยากรก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับการเล่นตัวรองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับผมในการดัน ซี พี ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับอ่าตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ ซี พี เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าใช้ทรัพยากรทุกอย่างแบบว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับคือไม่อัพของมั่วหมดเลยนะครับไม่มีชิ้นไหนที่มั่วเลยเพราะถ้าชิ้นไหนมั่วเนี่ยหมายความว่าเราจะขาดทรัพยากรในการอัพแล้วถูกปะอ่านี่อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นอย่างเช่นอาวุธสามดาวเนี่ยครับผมเห็นไหมคุณปีเตอร์เนี่ยอัพไปแค่สี่ดาวนะไม่ได้อัพขึ้นห้าดาวหรือหกดาวแต่อย่างใดนะครับอ่ารอใช้สี่ดาวเหมือนที่แบบว่าเราคุยกันเราแนะนำกันเลยนะนี่ตรงนี้คือตามสูตรเป๊ะๆเลยนะครับเห็นไหมมันเล่นได้นะครับไม่ใช่เล่นไม่ได้นะตรงนี้อืมสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับผมมองว่าการอัพของแบบนี้เนี่ยมันมันเล่นได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเลยนะครับเออเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรโคตรคุ้มเลยเพื่อนๆเห็นไหมไม่จำเป็นต้องเติมสักบาทหนึ่งครับก็ ซี พี เก้าแสนได้ครับผม ไอ ดี นี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับเออเดี๋ยวจะติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไอ ดี คุณปีเตอร์นะครับ ไอ ดี นี้ตบมือให้เลยครับผม โอเคถ้าใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับ ไอ ดี นี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์มาได้เลยนะครับผมต้องขอบคุณคุณปีเตอร์ด้วยนะครับผมที่เสียสละเวลาให้ผมมารีวิวนะครับผมขอบคุณนะครับทุกคนที่มารับชมกันนะฮะไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ